ซื้อรอกหยดน้ำเอาให้จบทีเดียวเลยไหมหรือว่าเอาแค่พอใช้ดีครับพี่ตีวันนี้ก็เจอคำถามจากนะครับพี่ๆน้องๆนะครับที่ทักทายกันสอบถามกันเข้ามานะครับว่า มีงบอยู่ประมาณหนึ่งนะครับจะซื้อให้มันดีไปเลยไหมนะครับหรือว่าจะเอาแค่พอใช้ดีนะครับเพราะว่าโจทย์คือตอนนี้ใช้ spinning อยู่นะครับแล้วก็อยากจะเปลี่ยนมาใช้ bait casting บ้างนะครับก็เลยมาขอคำแนะนำว่าจะซื้อรอกที่มันพอใช้ได้ก่อนไหมนะครับหรือว่าจะเอาดีๆไปเลยนะครับก่อนอื่นนะครับถ้าโจทย์เป็นแบบนี้นะครับถ้าให้ตี๋น้อยแนะนำนะครับผมก็ไม่อยากจะให้พี่ๆนะครับได้ใช้รอกที่มีราคาแพงมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วรอกหยดน้ำในปัจจุบันราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับเริ่มต้นเนี่ยที่ตี๋น้อยแนะนำก็อยู่หลักพันนะครับถือได้ว่าเป็นรอกที่ราคาไม่แพงนะครับก็เป็นการเรียนรู้นะครับสำหรับการใช้งานของรอก bait casting หยดน้ำก่อนละกันนะครับที่ตี๋น้อยแนะนำนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับ Bison นะครับ Spider หรือว่า Gunner นะครับก็ราคา 990 บาทที่ตี๋น้อยต้องแนะนำแบบนี้นะครับไม่ใช่อะไรนะครับอยากจะให้พี่ๆเนี่ยได้ลองใช้รอกหยดน้ำก่อนนะครับว่าการปรับจูนนะครับการตั้งค่าหน่วงนะครับการควบคุมฟู่นะครับมือที่ต้องเอาไป เลียขอบ spool นะครับเป็นยังไงนะครับจะได้ทำให้นะครับเวลาที่เราใช้งานคล่องมากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะ เวลาถัดไปเราก็ซื้อรอกที่มีราคาที่คุณภาพดีๆนะครับราคาแพงๆได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยทำให้เราใช้งานได้คล่องตัวมากกว่าที่เราต้องไปเรียนรู้ใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของคำแนะนำนะครับสำหรับที่ตี๋น้อยเอาไว้แนะนำให้กับพี่ๆแต่ถ้าพี่ๆบอกอยากได้ดีทีเดียวเลยนะครับตี๋น้อยก็มีแนะนำนะครับอย่างที่ได้เคยทำคลิปวิดีโอหลายๆรุ่นไปนะครับทั้งของค่ายไดว่าแล้วก็ของชิมาโน่นะครับพี่ๆน่าจะได้เห็นนะครับที่ตี๋น้อยรีวิวไปนะครับก็สามารถเลือกซื้อได้นะครับในงบ 5,000 6,000 7,000 จนถึงหลักหมื่นหรือ 20,000 ก็ว่ากันไปนะครับแต่วันนี้นะครับก็อยากจะเอามาแลกเปลี่ยนนะครับให้กับพี่ๆนะครับว่าอยากจะเปลี่ยนนะครับจากรอก spinning มา bait casting นะครับให้ตี๋น้อยแนะนำเนี่ยก็ไม่อยากจะให้ซื้อของที่แพงมากจนเกินไปนะครับอยากจะให้ซื้อของที่นะครับในราคาแบบนี้ก่อนแล้วค่อยขยับไปเลยนะครับพอเราขยับไปแล้วนะครับเราจะสามารถนะครับใช้รอก high-end รอกราคากลางๆได้อย่างมีประสิทธิภาพเต็มนะครับของตัวรอกที่ออกแบบให้ใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้เอามาแนะนำกันนะครับสำหรับการเลือกนะครับใช้รอกหยดน้ำเบื้องต้นนะครับพี่ๆครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ